สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ นะคะ ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่าน วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ในหัวข้อเรื่อง คนแบบไหนนะคะที่จะเป็นคู่แท้นะคะ คู่บุญคู่วาสนาของชาวลัคนาราศีเมษ วันนี้จะใช้ไพ่สามสำรับนะคะ มีอันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้นะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลย โอเคค่ะ ตั้งสมาธินะคะ คนแบบไหนนะคะ ลักษณะแบบไหนที่เป็นคู่แท้ค่ะ ของชาวลัคนาราศีเมษ ไพ่ใบแรกออกมา คนที่ขยันตั้งใจทำงาน มุ่งมั่นสร้างฐานะค่ะ ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคอะไรทั้งสิ้นนะคะ มีแพลนในอนาคตที่ชัดเจน รู้ว่าตอนนี้กำลังทำเพื่ออะไร นี่คนแบบนี้นะคะ ตรงใจหรือเปล่า จะบอกอลิสจะบอกเสมอนะคะว่า ไพ่ใบแรกเนี่ยมันเป็นไพ่ที่สำคัญที่สุดนะคะ ในการเปิด ในหนึ่งครั้งในหนึ่งสำรับนะคะ มันเป็นคำตอบของคำถามนะคะ ที่เราได้ถามไปถามไพ่นะคะ คนแบบไหนเนาะที่เป็นคู่แท้ของชาวลัคนาราศีเมษ คนแบบนี้เลยค่ะ มุ่งมั่นนะคะ สร้างฐานะ นะ นี่ โอเค เรามาดูกันต่อนะคะ ว่าคนแบบนี้เป็นคนนิสัยแบบไหน <laughs> หกเหรียญมาอีกแล้วหกเหรียญนะคะ เงินมาอีกแล้ว เงินเงินนะคะ อุ้ยแต่แปลกเนาะ ดูมาหลาย ราศีนะคะ คู่แท้อะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วนใหญ่ก็จะออกมาเป็นไพ่ถ้วย เป็นไพ่ความรักนะคะ ชอบคนโรแมนติกอะไรอย่างนี้ แต่เมษนี่ไม่มีราศีไหนขึ้นเป็นไพ่เงินสองใบแรกติดกันเลยนะ บางราศีก็จะขึ้นแบบ ไพ่แต่งงานมาเลย รักข้างรักอะไรอย่างเนี้ย แต่ไพ่เงินแบบใบที่หนึ่งกับใบที่สองโห หายากนะเนี่ย เอ๊ะเพราะอะไรเอ่ย จะบอกว่าไพ่หกเหรียญหมายถึงว่า ชอบ เปย์ก็ได้นะคะ แบบสายเปย์อะ <laughs> สายเปย์นะคะนะ เป็นชอบให้คู่ตัวเองอนุเคราะห์อุปถัมภ์ พูดคำพูดแบบนี้ดีกว่า โอเค ราศีเมษเป็นคนแบบไหนเนาะนะคะ ราศีเมษเป็นคนที่ทำอะไรทำจริงนะ ความปรารถนาร้อนแรงนะคะทำอะไรแล้วก็มุ่งมั่นนะคะ โฟกัสอยู่ที่จุดๆนั้นเลยนะ เชื่อมั่นในตนเองมากๆ ใช่ไหม นะคะ แต่ก็เอาแต่ใจสุดๆเหมือนกันนะ เพราะคุณมีเป็นราศีธาตุไฟนะคะ มุทะลุดูด้านนะคะ แต่เก็บความรู้สึกเก่ง คนจะไม่ค่อยรู้หรอกว่า คุณรู้สึกยังไงกันแน่อะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยได้แบบชักสีหน้านะคะ บางทีก็แบบ เก็บเกินจนเครียดนะคะ ไม่ค่อยบอกความรู้สึกของตัวเองเนี่ย ความเครียดหรือว่าอารมณ์ให้ใครคนอื่นรู้ อาจจะเป็นเพราะว่า คุณ มีบุคลิกความเป็นผู้นำอ่ะ ไม่ได้ชอบเอาความรู้สึกทางด้านที่ตัวเองอ่อนแอเนี่ย ไปพูดนะคะ หรือไปร้องขอความช่วยเหลืออะไรจากใคร คุณไม่ค่อยชอบร้องขอความช่วยเหลืออะไรจากใครด้วยสินะ โอเค ชอบทำงานนะคะ ชอบทำงาน ทำงานเก่ง งานลุยๆนะคะ งานอันไหนเสี่ยงๆมาเลยจ้า เมษ ฉันขอเป็นแนวหน้านะ ช่างคิดช่างคุยนะคะ โอเค เดี๋ยวจะพูดเกินนะคะ เรามาเปิดต่อนะ อุ๊ย ไพ่แต่งงานขึ้นมา 2ถ้วย 2ถ้วย ขึ้นมาแล้ว นี่เลย คนแบบนี้เลยค่ะ เก็บเงินทำงานเก่งนะ มุ่งมั่นสร้างฐานะ อนุเคราะห์คู่นะคะ เปย์นั่นแหละ พูดง่ายๆ นะคะ ก็คือเปย์นะคะ support นะ แล้วก็ต้องมีความโรแมนติกอะ ความรักเข้ามาด้วยนะคะ เราต้องเป็นรักที่เท่ากันด้วยนะ รักเราต้องเท่ากันนะ แบบคุณจะไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบอะ คือสมมุติว่าฉันให้คุณ100คุณก็ต้องให้ฉันกลับ100ถ้ารู้สึกว่าชาวลัคนาราศีเมษรู้สึกว่าสิ่งที่ฉันทุ่มเทให้ไป ฉันได้กลับมาแค่นิดเดียวอะ เคยเห็นไหมบางคนแบบ ฉันทุ่มให้เกิน100อะ แต่ว่าเขาก็รักเรานะ แต่เขารักแบบ20อะ คนแบบนี้ลัคนาราศีเมษก็ไม่ชอบนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ชอบการยอมรับ ชอบเป็นคนที่ถูกรัก ชอบเป็น center นะคะ ชอบมีคนแบบล้อมหน้าล้อมหลังอ่ะ เพราะคุณอาจจะเป็นมีความเป็นผู้นำนะคะ อยู่ในตัวหรือเปล่านะคะ แบบภาวะผู้นำสูงอะไรอย่างนี้นะ อู้แบบนี้เลยนะคะ เป็นไพ่แต่งงาน เป็นไพ่ที่ความรักที่แบบ รักเราต้องเท่ากันน่ะ ประมาณนี้นะคะ แต่คนที่จะเป็นคู่แท้คุณต้องเป็นคนแบบนี้ โอเค ต่อนะคะ คู่แท้ของชาวลัคนาราศีเมษค่ะ <laughs> ราชาถือเหรียญ คนคนนี้ต้องอนุเคราะห์นะคะ อนุเคราะห์คุณได้นะ ประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จทางหน้าที่การงาน เด่นๆเลยนะ ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต คนคนนี้ต้องมีแบบนี้ เมื่ออย่างนั้นชาวราศีเมษจะรู้สึกว่าเป็นนักรักอย่างเดียว ฉันก็ไม่เอา ฉันต้องการคนที่มีอุดมการณ์นะคะ ทำงานเก่ง เอาจริงเอาจังกับงานอะ กับการสร้างฐานะนะคะ เพราะอย่างที่บอก คุณเป็นคนที่จริงจัง จริงจังกับชีวิต มีเป้าหมายชัดเจนนะคะ ถ้าสมมุติว่าคนเข้ามาเรารู้สึก แล้วถามว่าเป้าหมายคุณอะไร แล้วคนคนนั้นไม่รู้ตอบไม่ได้ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอีก1ปีข้างหน้า 5 ปีข้างหน้า 10 ปีข้างหน้าเนี่ย มันจะเป็นยังไง คุณก็จะรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่ตอบโจทย์กับชีวิตเลยนะคะ ถึงคุณมีความเชื่อมั่นในตนเองมากๆเลยนะคะ ชาวราศีเมษ คนที่เข้ามาก็ต้องมีความเชื่อมั่นในตนเองเช่นเดียวกันเนี่ย คนแบบนี้เลยนะคะ King of Pentacles นะ คุณชอบคนที่ทำธุรกิจเก่ง แต่งตัวดีนะคะ แต่งตัวเนี้ยบ ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะคะ อันนี้ดูภาพรวมเลยนะคะ นะ ต่อคุณเป็นผู้หญิงคุณก็ดูได้ ไพ่สำหรับนี้นะคะ มีคนถามบอกว่า ช่วยดูไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงหาคู่แบบผู้ชายได้ไหม แบบว่า LGBTQ+ หรือว่าแบบว่า เป็นผู้ชายมาดูเข้ามาดูได้หมดเลยค่ะ ก็เป็นคนลักษณะแบบเนี้ยที่ว่ามาข้างต้นเลย ต่อให้จะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ พี่ๆน้องๆ LGBTQ+ ทั้งหลายดูได้หมดเลยนะคะ นะ คนคนนี้เป็นคนที่กล้าหาญด้วยนะคะ นะ ชอบทดลองทำอะไรใหม่ๆนะ มีความสุขุมเยือกเย็น คิดอะไรก็ไตร่ตรองให้ดีซะก่อน ก่อนจะตัดสินใจ ไม่ได้เป็นคนมุทะลุดุดันอะไรนะคะ ถ้าเป็นอัศวิน อะไรอย่างนี้ขึ้นมาสิ โอ้ คนคนนั้นนี่แบบบ้าดีเดือดมาเลย ชาวราศีเมษก็ไม่ชอบอีกแหละ เพราะอะไร <laughs> คุณบ้าดีเดือดอยู่แล้วไง ราศีเมษจ๋า คุณชอบท้าทายอ่ะ คุณชอบอะไรลุยๆนะคะ ถ้าเข้ามาแล้วแบบ มันไม่มีใครเบรกคนหนึ่งไว้อ่ะ อู้ คนแบบมันก็เสี่ยงไปทั้งคู่ใช่ไหม คิดว่าคนต้องแบบ มีลักษณะนิสัยแบบคุณเนี่ยแหละที่เข้ามา ขยันทุ่มเทหาเงิน หางานนะคะ ทำงานเก่ง แต่เพียงแต่ว่าต้องมีความแบบ โรแมนติกมาด้วยนะ โรแมนติกมาด้วยนะคะ นะ แบบนี้มีความอบอุ่นในตัวนะคะ ชาวราศีเมษมีความอบอุ่นไหมเนาะ ไม่ค่อยนะ ถ้าเทียบกับราศีอื่นนะคะ ถ้าเทียบกับราศีอื่นนะ โอเค เปิดต่อนะคะ The Fool The Fool ขึ้นมา คนเป็น The Fool ขึ้นมาหมายความว่ายังไง คนคนนี้ โอ้ยชอบเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแหละ แบบมนุษย์ร้อยโปรเจกต์นะคะ มนุษย์ร้อยโปรเจกต์มาเลย ชอบไป หาอะไรใหม่ๆ เส้นทางใหม่ๆ คิดความคิดแปลกๆใหม่ๆ อะไรอย่างเนี้ย เป็นคนที่ชอบใช้ชีวิตที่แบบ เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาน่ะ ไม่ชอบหยุดนิ่งกับที่อ่ะ โอ้ถ้าลองลัคนาราศีเมษลองให้ work from home สิ หรือนั่งที่ไหนเป็นนานๆทั้งวันน่ะ เชื่อว่าคุณทำไม่ได้ เชื่อไหม เชื่อว่าคุณทำไม่ได้นะคะ ไม่ชอบอยู่กับที่นานๆ จะต้องแบบ คิดแล้วทำ คิดแล้วทำเลย อย่างเงี้ย เราก็ชอบเดินทางท่องเที่ยวค่ะ ชอบเดินทางท่องเที่ยวนะ คนแบบนี้นะ ตรงกับนิสัยคุณน่ะ คนที่เข้ามาเนี่ยบอกเลยว่าก็คือชาวลัคนาราศีเมษนั่นแหละนะคะ เปิดต่อนะคะ หนึ่งถ้วยนี่พูดถึงความโรแมนติกความโรแมนติกก็เข้ามาเชียว ความโรแมนติกก็เข้ามาเลยเห็นไหมนะคะหนึ่งถ้วยนะคะ หนึ่งถ้วยหมายความว่าอะไร การที่ ได้รับความรัก คนที่จะมามอบความรักให้ความปรารถนาดีคำพูดดีๆคำพูดแบบฮิวใจนะคะเอาใจใส่ นะดูแลอะไรอย่างเนี้ยอบอ้อมอารีนะคะ สุขกายสบายใจอ่ะคนที่เข้ามาเนี่ยคุณต้องการคนที่แบบอยู่แล้วสุขกาย แล้วก็สบายใจด้วย นี่แหละ เพราะคุณอาจจะรู้ว่าตัวเองมี อารมณ์หุนหันพลันแล่น มากกว่าราศีอื่นหรือเปล่านะคะแบบดุดันมุทะลุอะไรอย่างเงี้ยคุณรู้สึกว่าถ้าคนที่มีอุปนิสัยที่คล้ายๆกันนะคะเข้ามานะถ้ามีดาบสิดาบดาบดาบขึ้นมาเนี่ย แสดงว่าคนคนนี้อาจจะอยู่ด้วยแล้วแบบทะเลาะกันบ่อยนะคะไม่ลงรอยมีปากเสียงซึ่งคนชาวลัคนาราศีเมษเป็นธาตุไฟแล้วก็เอาแต่ใจตัวเองนะคะอุ้ยคุณมีข้อดีเยอะแหละแต่ว่า คุณก็จะมีนิสัยแบบเนี้ย มุทะลุดุดันนะคะชอบทำอะไรเสี่ยงๆแล้วคนคนนี้เข้ามาแล้วแบบเหมือนหยินหยางอะเข้ามาเบรกคุณอะให้แบบว่าใจเย็นขึ้นสงบขึ้นต่อให้คุณจะมีน้ำโหขึ้นมาขนาดไหนคนคนนี้ก็จะแบบเป็นน้ำเย็น <laughs> เป็นน้ำเย็นเลยเป็นน้ำเย็นที่โอ้จะบอกว่าถ้วยคนนี้นะคะ เด่นเรื่องธาตุน้ำนะคะธาตุน้ำชาวธาตุน้ำทั้งหลายนะมีนอ่ะกรกฎพิจิก อย่างนี้นะคะแต่คิดว่ามีนน่ะกับ กรกฎน่าจะเหมาะคุณมากกว่าพิจิกนะคะเพราะพิจิกเขาก็แบบ ฉันก็ว่าฉันแน่คุณก็ว่าฉันก็ว่าฉันแน่เช่นกัน <laughs> ประมาณนั้นก็เลยคิดว่า ธาตุน้ำนะคะแล้วถ้วยก็คือ บ่งบอกถึงธาตุน้ำนะคุณเป็นไฟไงคนเนี้ยเขาใช้น้ำเย็นลูบนะคะให้คุณแบบ ใจร่มๆใจร่มๆเข้าไว้นะคะก็เลยไม่ได้มีการทะเลาะกันคุณดูสิดาบสักดาบขึ้นมาก็ไม่มีนะคะ มีแต่การสร้างเงินสร้างทองมอบความรักเดินทางท่องเที่ยวคิดโปรเจกต์มนุษย์ร้อยโปรเจกต์ของคุณนะไปด้วยกัน นี่แบบนี้เลยคนแบบนี้เหมาะสมกับคุณถ้าคุณเจอแล้วนะคนแบบนี้นะรักษาเขาไว้ดีๆนะคะมันไม่ได้หากันง่ายๆเนาะ นะ บางคนใช้เวลานะคะตามหาทั้งชีวิตเลยนะคะยังไม่ได้เจอมีพี่คนหนึ่งเขาแบบส่งเมสเสจมาบอกว่าโหดูแบบนี้แบบเขาอายุแบบเกิน50ไปแล้วอ่ะจะเจอไหมอ่ะอะไรอย่างเงี้ยจะบอกว่า เชื่อไหมว่าการ ดูดวงเรื่องคู่หรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับคู่นะคะคู่บุญคู่เวรคู่กรรมหรือคู่ทุกอย่างอะค่ะคู่วาสนาคู่บารมีอะ อายุไม่เกี่ยวเลยนะ ถ้าเกี่ยวกับงานสิ งาน การงาน การเงินน่ะ อายุก็เกี่ยว เพราะว่างานบางอย่าง อายุบางตัวเลข บางอายุก็ไม่สามารถทำได้แล้วถูกไหม เด็กเกินไป แก่เกินไปก็ทำไม่ได้แล้ว อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าความรักเนี่ย บางคนเจอเนื้อคู่ ตอนอายุ 60 70 ก็มีนะคะ แล้วก็อยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่าก็มี บางคนเด็กๆ อาจจะเจอคู่แท้ก็ไม่รู้ปาไปอายุเท่าไหร่แล้ว เคเปิดต่อนะคะ อุ๊ปส์ ไพ่สี่ดาบขึ้นมาค่ะ สี่ดาบ มันคือ take a break พักผ่อนบ้าง นิ่งๆบ้าง ไม่ต้องกดดันตัวเองจนมากเกินไปนะคะ เหนื่อยก็พัก เหนื่อยก็หยุดแล้วอะมาเริ่มต้นกันใหม่ เขามาเบรกไอ้ชีวิตของคุณที่แบบ ดุดัน มุทะลุ อยากทำแล้ว เป็นไฟที่ร้อนระอุ อะไรอย่างเงี้ย คนนี้ก็จะแบบ มาพักผ่อนกันหน่อย เหนื่อยไหม อะไรอย่างเงี้ย หาเวลาไปเบรก take a break กันเถอะนะคะ ไปท่องเที่ยวกันไหม อะไรอย่างเงี้ย โอ้โฮคนคนนี้เขาดีมากเลยนะ เขามาเติมเต็มชีวิตให้คุณ แถมยังทำให้คุณน่ะ เป็นคนที่เย็นขึ้นนะคะ จากไฟบรรลัยกัลป์ก็กลายอาจจะเป็นไฟที่อบอุ่น เป็นจากไฟร้อนดั่งเพลิงนะคะ พระเพลิงก็แบบเป็นไฟแบบเตาผิงอะ อบอุ่นขึ้นนะคะ แบบนี้ แล้วก็คุณก็เติมเต็มให้เขาดีมากๆเลยด้วยนะคะ โอเค เปิดต่อนะ ราชา โอ้ราชาขึ้นมา2ราชาเลย มิน่าล่ะคนคนนี้ถึงเอาคุณอยู่ <laughs> มิน่าล่ะคนคนนี้ถึงเอาคุณอยู่ เพราะคุณก็รู้สึกว่าอยู่คนนี้แล้วแบบคลิกกันจังนะคะ แบบอยู่แล้วสุขกายสบายใจจังเลยนะ กับคนคนนี้นะ ดูสิทั้งราชาถือถ้วยนะคะ ราชาถือขอโทษนะคะ ถือเหรียญนะคะ กับราชาถือไม้เท้าขึ้นมานะ ราชาถือไม้เท้าแปลว่าอะไร คนที่มีลักษณะแบบผู้นำที่ชัดเจนมากๆ active ทำอะไรจริงจังนะคะ ทำงานเก่งๆ ก็คือคนนิสัยแบบคุณนั่นแหละ เข้ามานะคะ คนนิสัยแบบคุณเลย โอเค เปิดต่อนะคะ โอ้โห Ten of Pentacles ไพ่แบบสมรักน่ะ ดั่งใจปองขึ้นมา2ใบเลย อันนี้คือไพ่สองถ้วยนะคะ การมอบความรัก การแต่งงานเนี่ย 10 เหรียญนะคะ Ten of Pentacles หมายความว่าการมีชีวิตที่สุขสมบูรณ์น่ะ มีเงินมีทองนะคะ ชีวิตไม่ได้ขาดแคลนอะไรเลยนะคะ มีความรักเต็มเปี่ยมนะคะ อยู่แล้วสุขกายสบายใจ ร่ำรวยไปด้วยกันนะ เจ๋งจริงๆ เจ๋งปะล่ะ คนแบบนี้หาได้ที่ไหนบอกด้วย <laughs> บอกอลิสด้วยหาได้ที่ไหนเนาะ โอเค เปิดต่อนะคะ ไพ่ใบสุดท้าย ไม่สุดท้ายนะคะ ไม่สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด พี่จ๋าเพื่อนจ๋า ไม่รู้จะขนลุกยังไงแล้ว คุณปังจริงๆคนนี้ เจอแล้วบอกด้วย <laughs> อ่ะ10เหรียญก็มา10ถ้วยก็มาเอาสิ จะให้พูดยังไงอ่ะ สุขสุขสุข สุขสมหวัง ชีวิตยิ่งกว่าสุข มันมีคำไหนให้มากกว่าสุขด้วยอ่ะ สุขแล้วสงบด้วยนะคะ สุขแล้วมีความสงบ สงบกาย สงบใจ อย่างนี้เลยค่ะ สงบทั้งกาย สงบทั้งใจอ่ะ คุณจะไม่ร้อนรุ่มในอุราอีกต่อไปนะคะ ชาวธาตุไฟ ราศีเมษ ขอเปิดอีก 3 ใบนะคะ 3 ใบสำหรับเดียวกันนะ 3 ใบนะคะ ราศีเมษจ๋า ราชามาอีกแล้ว <laughs> โอ้ย ทั้งราชา ไม่หยิบแล้วนะ อ่ะ ราชาถือเหรียญนะคะ เห็นไหม ราชาถือไม้เท้า ราชาถือดาบ ราชาถือดาบเป็นคนยังไง เป็นคนเด็ดขาดค่ะ มีอุดมการณ์ เอาจริงเอาจังมากๆ กับทุกๆสิ่งเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องงาน เรื่องชีวิตนะคะ ทำอะไรแล้วแบบไม่ลังเลอ่ะ เป็นคนที่ฉันยอมหักดีกว่า ฉันไม่ยอมงอหรอก โห คนแบบนี้เข้ามานะ คุณแบบจะอึ้งกับทึ่งกับคนคนนี้มากๆเลย คุณถึงได้แบบรัก รัก แล้วก็รัก เพราะว่าชาวลัคนาราศีเมษอะค่ะ คุณมีลักษณะผู้นำมากๆ คนที่จะมาอยู่กับคุณแล้วแบบเอาคุณได้อะ เขาต้องเป็นผู้นำมากกว่าคุณอะ หรือว่าประเภทเดียวกัน แล้วคุณยอมรับความสามารถกับคนคนนี้อะนะ เพิ่มเติมคือนี่ไง ทำให้คุณเย็นลง มีความโรแมนติกขึ้นนะ เอาความรักนะคะ การดูแลเอาใจใส่มามอบให้นะ โอ้ มีคนแบบนี้เหลือไหมอ่ะ <laughs> โอเค เปิดต่ออีก2ใบนะคะ Six เป็นไพ่6ดาบ เป็นไพ่6ดาบ รู้ไหมไพ่6ดาบแปลว่าอะไร ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะ เวลาคุณทะเลาะเบาะแว้งนะคะ กับคู่คนเนี้ย ของคู่แท้ของคุณคนเนี้ย รู้ไหมคู่แท้ของคุณก็จะทำยังไง 6ดาบหมายความว่า ให้เวลาเป็นตัวคลี่คลาย หมายถึงว่าเวลาที่ร้อนกันอยู่ทั้งคู่อ่ะ คุณร้อนมา เขาจะนิ่งๆ แล้วรอเวลาผ่านไป สักหน่อย สักหน่อยหนึ่งนะคะ ให้คุณรู้สึกว่าคุณเย็นลง แล้วเขาถึงจะมาค่อยพูดนะคะ ค่อยมาปรับความเข้าใจ คือบาง ถ้าสมมติได้ไพ่ดาบอื่นๆมานะคะ เช่นแบบ 8 ดาบ 9 ดาบ 10 ดาบ หรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณร้อนมา โอ้โห คนนั้นคือฟาดฟัน ฉันก็เจ๋งอะก็คือไม่ยอมกันนะคะว่าง่ายๆนะก็คือไม่ยอมกัน ประมาณนั้นแต่คนคนนี้ไม่ใช่เลยเนี่ยเขาเป็นน้ำเย็นจริงๆนะเขาเป็นน้ำเย็นที่แบบมาลูบคุณอะให้คุณรู้สึกแบบ อยู่กับคนนี้แล้วสบายใจสุดๆนะ โอเคไพ่ใบสุดท้ายนะคะของสำรับนี้นะ จึงเป็นไพ่6ถ้วยนะคะ Six of Cups Six of Cups หมายความว่าอะไร คนคนนี้เข้ามาแล้วทำให้คุณแบบ แฮปปี้อะสดใสกระชุ่มกระชวยมีความเป็นเด็กอีกครั้งมีชีวิตชีวาเหมือนกับคุณก็จะ มีภาวะผู้นำอะเนาะแบบหน้าที่การงานเหมือนเคร่งขรึมอะ ไม่แบบเคร่งขรึมนะคะแต่คนคนนี้เข้ามาสร้างสีสันให้ชีวิตคุณนะเหมือนแบบให้กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นไพ่ Six of Cups คือเป็นไพ่เด็กนะเป็นไพ่เด็กที่แบบ มีความรักให้แก่กันนะกระชุ่มกระชวยสร้างสีสันให้กับชีวิตนะคะทำให้ชีวิตคุณแบบ มันมีอะไรมากกว่างานนะเธอขอบอกนะ อะไรอย่างนี้โอเคเรามาเปิดต่อขอ3ใบคนละสำรับนะคะ ไพ่ใบแรกออกมา อุ้ยหนึ่งเหรียญค่ะไพ่หนึ่งเหรียญโอ้หนึ่งถ้วย พี่ๆเพื่อนๆจ๋าไพ่หนึ่งถ้วยก็มาหนึ่งเหรียญก็มาหนึ่งเหรียญหมายความว่าอะไรแค่เริ่มต้นนะคะ ก็ประสบความสำเร็จแล้วคืออยู่กับคนคนนี้ ชีวิตก็ประสบความสำเร็จแล้วค่ะนะคะทางด้านการเงินนะคะการใช้ชีวิตอะไรอย่างเนี้ย ถ้าคนแบบนี้เข้ามานะอย่างที่กล่าวมาข้างต้นนะคะคุณจะไม่ต้องมา worry อะไรกับ เรื่องความรักความสัมพันธ์เลยอะ เพราะคุณจะรู้สึกสบายใจคุณแค่เอาพลังงานของคุณน่ะ energy ที่เต็มเปี่ยมอะ ไปแค่ทำงานกับหาเงินเคยเจอไหม คนบางคนแบบหาทำงานก็เหนื่อยแล้วนะคะหาเงินก็เหนื่อยแล้วแถมยัง มาที่บ้านก็ทะเลาะกันแบบ3วันดี4วันทะเลาะน่ะคือมันไม่ใช่คู่บุญคู่บารมีอะค่ะอย่างนั้นเขาเรียกว่าเป็นคู่เวรคู่กรรมเนอะแบบฉุดเราให้แบบ มันต่ำลงอะไอ้คนแบบอย่างนั้นน่ะไม่มีซะดีกว่านะคะแต่แบบเนี้ยคนแบบนี้เข้ามาทำให้คุณแบบเจริญขึ้นเจริญขึ้นไปด้วยกันเลยค่ะ โอเคไพ่ใบที่2ออกมา ไพ่อะไรเอ่ย หุย ขนลุกเปล่า เป็น6ดาบอีกแล้ว นะคะ คนคนนี้ต่อให้คุณจะอารมณ์ขึ้นสักแค่ไหนนะคะชาวลัคนาราศีเมษเขาจะเป็น น้ำเย็นเข้าลูกแบบไม่เป็นไรนะโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันตอนคุณอารมณ์เย็นแล้วนะคะเธอเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเนอะตอนนี้กำลังโมโหกันอยู่เขาเป็นแบบนี้ แล้วคุณก็จะเกรงใจเขาด้วยนะเพราะเขาไม่ขึ้นไปกับคุณไงอารมณ์เขาไม่ขึ้นไปกับคุณ รู้ไหมไพ่1ใบมีประมาณกับ80ประมาณ80นะคะการที่จะจับมาแล้วให้มัน เหมือนกันนะ มันความน่าจะเป็นคือ1ใน80เลยนะ แสดงว่าไพ่เขาก็ขึ้นมาย้ำแล้วย้ำย้ำแล้วย้ำอีกนะประมาณนี้ ไพ่ใบสุดท้ายค่ะ ราศีเมษ โอ้ เป็นไพ่8เหรียญค่ะ ไพ่8เหรียญ ไพ่8เหรียญหมายถึงอะไร คนคนนี้นะคะ ขยันมากๆนะคะ สร้างรายได้นะคะ สร้างเงินทอง เป็นคนขยันทำงานน่ะนะ เก่งไม่กลัวนะคะ กลัวไม่ขยันนะ โอเค เรามาเปิดไพ่นะคะสำหรับสุดท้ายกัน นะ ไพ่อันนี้นะคะ Sexual Magic ถ้าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆคนไหนรู้สึกว่าไม่อยาก ฟังเรื่องแบบนี้นะคะ ไม่สะดวกใจ 18 บวก กดปิดได้ตรงนี้เลยนะคะ แต่กดไลค์นะคะ Subscribe เป็นกำลังใจให้อลิสด้วยนะคะ ก่อนจะกดออกนะ โอเค เรามาดูกันเลยนะคะ คนแบบนี้นะ จะมีชีวิตเซ็กส์นะคะ เรื่องบนเตียง 18 บวกแบบไหนเนาะนะ อุ๊บ โห ถูกใจคุณหรือเปล่าไม่รู้ เขาเป็นคนที่แบบไม่ชอบทำอะไรบนเตียง นะคะ สถานที่อื่นๆนะ ในบ้านนะคะ ในบ้านแต่ว่าไม่ใช่บนเตียง ห้องครัว ห้องน้ำนะคะ โซฟา โรงรถเหรอ ประมาณนั้นนะคะ ใกล้ระเบียงก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย มีแบบชอบสร้างบรรยากาศให้มันโรแมนติกนะ ชอบสร้างบรรยากาศให้โรแมนติก ไม่ใช่แบบว่า กระโจนขึ้นเตียงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่คนคนนี้นะคะ เนี่ย แล้วก็ชอบให้คุณแบบ ใส่ชุดที่มันเซ็กซี่นะคะ เซ็กซี่ เห็นส่วนเว้าส่วนโค้ง เห็นข้างใน ซีทรูนะคะ ชุดนอนไม่ได้นอน อะไรแบบนี้ คอสเพลย์นะคะ แบบ อุปกรณ์ก็มา เห็นไหม อุปกรณ์ก็มานะคะ แล้วเขาแบบมีความ ตรงกับคุณมากๆเลยนะ ตรงกับคุณมาก เพราะชาวลัคนาราศีเมษเป็นชาวธาตุไฟ คุณมีความร้อนแรงนะคะ เซ็กแอพเพลสูงนะคะ มีความร้อนแรงในตัว คนคนนี้ก็มีความร้อนแรงเช่นกัน power เห็น power ไหม power นะคะ มีความร้อนแรงเช่นกัน แบบชอบทำอะไรแบบ ให้ตื่นเต้นน่ะ ให้ตื่นเต้นนะคะ อันนี้ข้างในรูปนี้เป็นโซ่ล่ามใช่ไหม แต่ก็ไม่ถึงกับต้องเป็นโซ่แส้กุญแจมือนะ แต่ก็อาจจะมีอุปกรณ์อะไรทำให้คุณแบบโห แบบอารมณ์ขึ้นอีกแล้วนะ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ธาตุไฟราศีเมษนะคะ ข้างเตาผิงเลย แต่เมืองไทยคงไม่มีเตาผิงเลยเนาะ แค่นี้ก็ร้อนอยู่แล้วใช่ไหม แต่ชอบให้คุณยังมีการใส่เสื้อผ้าอยู่นะ แต่เป็นชุดแบบเซ็กซี่นะ เห็นแล้วแบบโอ้โหจินตนาการไปไกลนะคะ ประมาณนั้นนะ อู้คนคนนี้มี sex appeal สูงด้วยนะ โห มีครบทุกด้านเลยอะคนคนนี้มีครบจบในหนึ่งเดียวอะแบบมา full package มาเลยอะ full option มาเลยอะ โอ้โอเค เปิดต่อนะ อุ๊ โรแมนติกอีกแล้ว คนคนนี้ต้องเป็นคนโรแมนติกมากๆแน่ๆนะคะ เราก็แบบมีเสน่ห์ร้อนแรงอะนะคะ แบบ มีการ มีอะไรอะเขาเรียกแอลกอฮอล์นะคะ จิบเหล้า เพื่อแบบสร้างบรรยากาศนะคะ มีหน้าแบบให้แดงๆ ให้รู้สึกว่าคึกคักกระชุ่มกระชวยมากขึ้นกับชีวิตนี้นะคะ กับชีวิตเซ็กส์เรื่องบนเตียงประมาณนั้น แล้วแบบ โอ้แบบ เขาเล้าลมเก่งมากๆนะคะ จะบอกใช้ปากเก่งก็ได้นะ <laughs> ใช้ปากเก่งก็ได้นะคะ เนี่ย เราต้องมีอะไรสักอย่างอะอยู่บนร่างกายของคุณน่ะ จะไม่ได้ชอบให้คุณแบบ เปลือยเปล่าแบบร่อนจ้อน 100% อะไรอย่างเนี้ย มันไม่ตื่นเต้นไงนะคะ แล้วมันก็ไม่ใช่บนเตียงอีกแล้ว เห็นไหม มันคือ อันนี้คือที่ไหนอะ ในสวนเหรอ ข้างนอกบ้านน่ะ ข้างนอกบ้านนะ แสดงว่าคนคนนี้ชอบความตื่นเต้น ชอบความเร้าใจ ไม่ชอบอะไรเรียบๆนะคะ ไม่ชอบอะไร แบบ ชอบอะไรหวือหวา โอเค เปิดต่อนะ อุ๊ย แล้วคนคนนี้นะคะ เขาจะมีการถามคุณด้วยนะว่า คุณชอบแบบไหน คุณชอบท่านี้ไหม ลองแบบนี้ไหม อะไรอย่างเงี้ย วันนี้เรามาทำแบบนี้ดีกว่า เขาไปเห็น ในหนังหรืออะไรอย่างเงี้ย คือคล้ายๆว่าแบบให้เกียรติคุณน่ะ จะถามว่าคุณชอบหรือไม่ชอบอะไร ทำแบบไหนได้ แบบนี้ได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบให้เกียรติดูสิ ให้เกียรติมากๆเลยนะ นั่งให้คุณแบบเป็นควีน หรือว่าเขาเป็นแบบเป็นควีนเลยอะนะ แล้วจริงๆชอบให้เนี่ยก็ยังมีชุดอยู่นะ ก็ยังมีชุดอยู่นะคะ บนตัวไม่ได้แบบเปลือยเปล่าซะหมด หรือว่าคุณใส่ชุดแบบไหน มี2ชิ้นอย่างเงี้ยเหรอ มีรองเท้ากับตุ้มหูแต่ชุดไม่ต้องใส่ แบบนี้หรือเปล่า โอเค ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์นะคะ Subscribe เป็นกำลังใจให้อลิสด้วยนะคะ สมหวังทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ